จันจิ มาริโอ้เผยคลิปโมเมนต์เต้นคู่ที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันมากๆสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าหล่อมาริโอ้ เมาเลอร์กับแฟนสาวจันจิ จันจิรา ซึ่งทั้งคู่นั้นคบหามานานกว่า 8 ปีแล้วทำเอาสาวๆพากันอิจฉากันเลยทีเดียวล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักในติ๊กต็อกของสาวจันจิที่ได้ออกมาโพสต์คลิปเต้นคู่กับมาริโอทำเอาแฟนๆพากันแซวหนักเลย ซึ่งแคปชั่นได้เป็นชื่อเพลง Calm Down ซึ่งยอดวิวทะลุ3 ล้านเลย งานนี้ทำเอาคอมเมนต์แตกกันเลย เพราะว่าจันจิที่ว่าเต้นเก่ง พอได้เห็นมาริโอโชว์การเต้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยทำเอาแฟนคลับที่ได้มาเห็น ต่างก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า โครงการจันจิชนะอีกแล้ว ในที่สุดคลิปที่ฉันโหยหามาบุญตามากกว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ น่ารัก